ไปสองเต้า ไปแจกขนมไป แจกขนมตายายวันเกิดลุงเคนนะ
วันเกิดลุงเคน
วันเกิดลุงเคนค่ะ เพิ่นผัดไปส่งโรงสีแต่เช้า
เพิ่นละหาแต่เงินลุงเคน
สวัสดีค่ะด้วยค่ะลูก ยกมือด้วย ยกมือสาธุด้วย ยกมือไหว้คุณยายด้วยค่ะ ยกมือไหว้คุณยายด้วย ใช่ ไหว้คุณยายด้วยนะคะ
เฮ็ดสวย
ไปเกี่ยวไป
เฮ็ดสวยค่ะ
ยกมือขึ้นด้วยค่ะ อย่างนั้นแหละลูก เก่งเก่งเก่ง
จ้า วันนี้น้ำหลานกันเลย สุขสันต์วันเกิดลุงเคน อยู่ดีมีแฮง
ยายต้อมด้วยค่ะ ยกมือไหว้ยายต้อมด้วย ยกมือไหว้ด้วยค่ะ
มีแต่ความสุขความเจริญ นี่นี่นี่ ทางปลอดภัย ครอบครัวก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน
ยกมือไหว้ด้วยค่ะ เก่งมาก
ความบ่ดีก็ส่งไปนำปีเก่า ปีใหม่มีแต่ความดีๆ จะได้อยู่ดอกลูกอย่างนั้น เอ้ย ก็ได้เนาะ อิหยังสิบ่ได้ ไม่ อิหยังสิบ่ได้
สาธุด้วยค่ะ ยกมือสาธุด้วยค่ะลูก
เอาใส่ไปเนี่ย
ไปสองเต้า ไปแจกขนมไป แจกขนมตายายวันเกิดลุง
สวัสดีจ้า พี่น้อง สาวบึงกาฬมาแล้วจ้า สาวบึงกาฬเอาคลิปน้องนาริตะ น้องโตเกียว ตาฮักตาแพงมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า เช้าวันเสาร์เป็นวันหยุดของทุกคน เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดแล้ว น้องนาริตะไปเฮ็ดบุญอยู่วัด เพิ่นเอาของไปแจกผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ เนื่องในวันเกิดของลุงเคน เพิ่นว่าลุงเคนบ่ได้ไป ลุงเคนไปส่งโรงสีแต่เช้า ป้าแจ๋วก็เลยพาหลานๆ สองคนไปเฮ็ดบุญแทนลุงเคน น้องนาริตะเป็นตาฮักบ่พี่น้อง ฮู้จักตะหมอบตอบขา ฮู้จักยกมือไหว้ผู้เฒ่า เด็กน้อยเกิดมาฮู้จักความมีบุญคัก น้องนาริตะน้องโตเกียวเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะ ก็ยังบ่ฮู้หยัง แต่ว่าก็ตื่นแต่เช้าไปกับป้าได้ รวมๆแล้วก็เป็นตาฮักตาแพง ฮู้จักความ ฮู้จักเฮ็ดบุญแต่น้อยเด้น้องนาริตะน่ะพี่น้อง ขอให้น้องนาริตะกับน้องโตเกียวมีความสุขหลายๆเด้อ ให้ได้อยู่กับพ่อกับแม่ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้อง ฮักลูกเพิ่นหลงลูกเพิ่น เอาคลิปน้องมาฝากจ้าแม่ๆ สาวบึงกาฬก็บ่มีหยังหลายดอก ขอเอาไว้ส่ำนี้เด้อ